อันนี้จะเป็นรีวิวที่2ของกระโปรงรวมลายแฟชั่นทั่วไปนะคะ งานมันมีเยอะเดี๋ยวขอจับงานที่เจอแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกไม้ออกงาน ให้ดูนะกระโปรงทรงแบบ ออกงาน อันนี้เสือยาวเลย มีทุกแนวค่ะ ดังนั้นสไตล์ใครสไตล์มันชอบนะคะลูกค้าอันนี้คือรีวิวให้ดูเลยค่ะ งั้นลูกค้าชอบแนวไหนอ่ะแบบสั้นก็มี แบบกระโปรง
Mommy.
อันนี้จะอยู่ในกลุ่มทำงานได้อยู่ ก็จะแบบแหวกหน้าเนาะ
Mommy.
นะคะเขาจะแยกแบบงานเนาะเดี๋ยวจะมีโทนเนี้ยเรียบๆแบบสีสันไม่สดใสแบบใส่ทำงานได้นะแต่นี่ขอรวมแบบหนึ่งนะ
Mommy,
Yes
Mommy,
นี่
Mommy in a back. Mommy.
เดี๋ยวเอามาโชว์มามี
Where?
เดี๋ยวจะเป็นแบบยีนผ้าบางนี่มีทุกแนวจริงๆค่ะลูกค่ะ แพทเทิร์นไม่ได้แบบขี้เหร่นะคะ ราคาส่งในงานไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่า ของที่ร้านจะเป็นงานขายส่งไงเดี๋ยวจะมีปีกเนาะเห็นไหมคะจะมีภาพนิ่งกับปีก เดี๋ยวเราทำตามขั้นตอนก่อน เสร็จ อันนี้ก็เลยไล่ตัวอย่างให้ดู กระโปรงรวมแนว มีหลายงานนะคะ อันนี้สวยเลย ตัวนี้ชอบตัวนี้ ทรงสูงเอวสูงแบบทรงแบบเป็นไม้เป็นแบรนด์ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกไซส์ให้เผื่อลูกค้าปีก อันนี้สวย มินิมอลเลย อันนี้ยีนยาว ตัวนี้สวยเลยเอวสูงนะคะ25 26มันตัวนี้ แบบยีนแบบคาวบอยยาว เนี่ย มันไม่ดูอะไร ให้ดูนะคะ ฮะเขาก็ได้ดูสิ ใช่ไหม ปะโชว์เดี๋ยวดิ โอเค
It's for a baby and a mummy on there, isn't it?
I tell is wrong his fake ตัวนี้สวยเลยอะ สวยจ้าก็ราคาเลยส่งเท่านี้เนาะแต่ถ้าลูกค้าซื้อไม่ถึงจำนวนก็ซื้อปีกได้ค่ะ เพราะปีกก็ไม่ได้ขายแบบแพงเนาะนะคะก็แบบ ขายแบบอาศัยปล่อยงานไว ใส่ออฟฟิศทำงานอันนี้รวมลายนะคะ วินเทจ ตัวนี้สวย นี่ลายผ้าทออ่ะ
Open top,
Is that what you want, Emily?
Open one, high in, open top, 1.
Open top, open the other way.
Open.
จะเอาทำงานใส่ชิวซี่แมทกับเสื้อขาวจะเข้านะถ้าเป็นกับพวกลายเรียบๆอันนี้รีวิวให้ดูนะคะขอรัวๆต้องงานมีเยอะ จะได้เห็นหลากหลาย มีแบบฟูกเลย ลูกค้าทักพูดคุยได้ค่ะขอแนวประมาณนี้ใส่ทำงานเนาะขอสีสันไม่ฉูดฉาดขอสีแบบเรียบๆเหมือนเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะแจ้งได้เนาะ เผื่อใครเอาไปใส่แจ้งเอวแจ้งอะไรได้ค่ะถ้าแบบอย่าซื้อปีกเนาะซื้อไม่เยอะไม่ได้เอาไปขายต่อ ทักคุยได้ค่ะ จัดงานให้ได้ ส่งงานตัวอย่างให้ดูได้แบบใส่เอว28 29เงี้ยค่ะใส่ M ใส่ L L 32มีไหมเพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าก็จะทำเป็นลิงก์แยกอยู่แล้วค่ะว่าเอว ใส่ M ลิงก์นี้ M ลิงก์นี้สำหรับลูกค้าปีกนะ แม่ค้าเริ่มเหนื่อย อันนี้คืองานตัวอย่างนะคะ <laughs> งานมันเยอะ งานมันมีเป็นร้อยร้อยตัวลูกค้าเพราะว่าของที่ร้านอาศัยขายส่งไงคะมาไวไปไวเพราะบางคนเขาแบบเอางานกระโปรงเท่านี้กางเกงเท่านี้เสื้อเท่านี้นะคะจัดเซตให้ทีบางเอาไปใส่เองอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะมีค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาทาง Shopee เยอะมากก็เลยจะทำคลิปแบบ เป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะให้ดูแล้วก็จะส่งแนวผ้าว่าเราขายอะไรบ้างค่ะมันไวดี เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทำงานกับกลุ่มแม่ค้า มาเยอะเพราะว่าทาง Shopee ตรงนี้เขาจะมีแบบ Pay Later เนาะมันจะมาทางนี้เยอะไง ออกให้จ่ายทีหลังอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้แม่ค้าจะหางานเยอะ ร้านก็เลยต้องทำเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ยค่ะให้ดูแบบ เพื่อเป็นการตัดสินใจง่ายๆแยกเป็นประเภทงานเลยปีก็จะมีเอี้ยมยีนกางเกงเดทจัมนะคะมีหมดเนาะเราก็จะโพสต์ตามลิงก์ค่ะลูกค้าสนใจงานก็ทักมาถามแล้วกัน What is it? Wow, it's train. What is it? Tell mommy. <laughs> โอ้มันทำหน้าเสียใจมากแม่พูดผิดเนี่ย อันนี้ตัวอย่างกระโปรง ตัวอย่างกระโปรงมีอีกเยอะ <laughs> ผ้าไทยก็มี ข้างๆเหมือนว่าใส่ทำงานราชการอะไรเงี้ยค่ะแจ้งมาได้เนาะอยากได้แบบแนวนี้มีไหมคะทำงานเอวประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม มันมีหลายราคา <laughs> มันมีหลายแนวไม่ใช่หลายราคาหลายแนว เมื่อย อ่ะเนี่ยค่ะ เป็นคลิปมันสะดวกง่ายนิดนึงเวลาลูกค้าถามแนวก็แบบ ส่งให้ดูเป็นคลิปเลยค่ะให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อง่ายเนาะโอเคก็สั่งกันไม่โอเคก็ผ่านได้ค่ะขอดูได้ คร่าวๆได้ นะคะเขาจะไม่ค่อยได้ไลฟ์อยู่แล้วเพราะว่า ติดลูกเขาจะไม่ค่อยได้แม่อยู่กับมือถือนานเราอยากจะเนี่ยค่ะเป็นคลิปเนี้ยลูกค้าไว้ใจส่งให้คลิปเลือกเป็นตัวก็ได้ แล้วก็จะดูงานให้ค่ะง่ายดีเพราะบางทีไลฟ์นานๆนะ ไม่ได้ไง คลิปอย่างนี้ง่ายทำเป็นลิงก์สั่ง ขอดูงานอื่นได้อยู่มีทุกแนวค่ะ สวยเลย
Daddy.
Right? Good. Round there.
คลิปมันจะยาวๆไม่ค่อยได้ อันนี้สวย
Look.
แนวโทนดำโทนสีเรียบร้อยแยกอยู่นะคะ จะมีอีกลิงก์นึงเนาะเดี๋ยวจะเป็นโทน แบบสาวทำงาน
You want the light, isn't it?
คลิปยาวมันเวลามันโหลดช้า ไงมันไม่ได้ดังใจค่ะ
The light on the back, okay? Okay.
Anyway.
You want the policeman on there, isn't it?
Yeah.
You want a policeman on the bike?
Sit down.
You want the policeman sat down on the bike, isn't it?
Oh no. Oh no.
You want the policeman?
สวย
Say oh no.
มีเด็กตีกันละ
Really?
A baby A baby
เต็มที่มัน7 นาทีแล้วมันโดน เนี่ยเห็นไหม
A baby
มีทุกแนวอะลูกค้า
What?
อยู่ที่ไหมคะเราอยากเจอ
A baby.
คลิปบางทีนานๆก็ไม่อยากดูเหมือนกันนะคะ
Baby on that.
ก็แบบ อันนี้เถียงข้างป้ายนะ
Yeah, that's the baby.
โอเค7 นาทีแล้ว
No.
แบรนด์ก็มี ทุกแนวค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ค้าจะตัดคลิปแล้วค่ะ ตัวอย่างแนวกระโปรงเนาะ มีสีเรียบมีนะคะอันนี้จะเป็นรวมแนวนะจะไม่ได้เน้นแนวแบบสาวทำงาน จะแจ้งก่อนนะคะ มีควายเอา ยีน นี่สวยเลยอะออกงานได้ ขอรัวแล้วกัน ค่ะถ้าลูกค้าสนใจงานเนาะถ้าดูในทาง YouTube หรือว่าทางอื่นช็อป อินสตาแกรมหรือทางไหนที่ลูกค้ากำลังดูอยู่นะทักไลน์ต่อไปสุดนะคะแจ้งก่อน นะลูกค้าสามารถสั่งได้ที่ลูกค้าสะดวกแล้วกันจะเป็นทาง Shopee ทางไลน์ทางเพจอะไรแล้วแต่โอเคค่ะ